เดี๋ยวก่อน เอาเงี้ยใส่ก่อนเอาเงี้ยใส่ก่อน เอาเงี้ยใส่ก่อนเอาเงี้ยใส่ก่อน เอาใส่ก่อนเอาใส่ก่อน เอาใส่ก่อนครับเอาเงี้ยใส่ก่อน โอ้หนาว หนาวหนาวหนาว โอ้หนาวหนาว โอ้หนาวท่านผู้ชมหนาว <laughs> โอ้ออกอาการเลยบัดนี้ครับผม ออกอาการเลยท่านผู้ชมบัดนี้ หนาวครับหนาว โอ้เหี้ยเขาไปได้หันเบิดเอาเหี้ยออกมาก่อน มันต้องเขาคนละดังโอ้เหี้ยเขาไปได้หนีมัดตัวนี้ เหี้ยเขาไปได้หนีมัดตัวอันตัวนี้เอา ใช้ดังนี่น้ำ โอ้อากาศหนาวครับ หนาวก็ต้องหาละครับผม อาหารเช้าครับผม บ่หาเหมือนเช้าจะบ่ได้กินครับผมเอา ลงหน้าใส่แล้ว โอ้อากาศหนาว ครับหนาว เหมือนเก่าเหมือนเดิมครับหนองสระนะครับหนองหน้าเขาครับผม คือเก่าคือหลังโอ้หนาว <laughs> ยังเหมือนเช้ายามเลยบ่นี่ มันคือหนาวแต่ว่า คือหนาวแท้ คือหนาวเถอะวะ โอ้ ตายตาย หนาวพัน ท่านผู้ชมเลย หนาวครับหนาว หนาวแท้หนาวแท้ โอ้น้ำก็เลิก น้ำก็เลิกครับน้ำก็เลิกอยู่ น้ำก็ได้ น้ำก็เลิกพ่อน้ำ น้ำก็ได้เลิกครับ น้ำก็หนาวพ่อน้ำแล้วบัดที่นี่ครับเว้ย น้ำก็หนาวพ่อน้ำ น้ำก็ได้ น้ำก็หนาวพ่อน้ำ ท่านผู้ชมเอ้ย ไม่หาก็ไม่ได้กินครับผม จำเป็นก็ต้องหา มันมากก็ต้องแลนครับผม เอา ก็ได้น้อยก็ได้หลายละเหมือนเช้า เดี๋ยวแท้ๆละง่าย แล้วง่ายแท้ๆแล้วง่ายแท้ๆใส่ตะกร้าเด้อบัดนี้เด้อ เอาปักไว้ก่อน ครับท่านผู้ชมครับ นั่น ใส่ตะกร้าเลี้ยนเลยครับผม ใส่เลี้ยนเลย ใส่เลี้ยนเลยเคย สามหลังครับ ใส่ตะกร้าสามหลัง เอาบานนี้ เหมือนเสาเด้อท่านผู้ชมยังเห็นมายามมาที่นี่ครับผม หนองนาข้าวพอนะ ครับผม พยายามใส่กุ้งหนองนาข้าวครับ ใส่ไว้ตั้งเมื่อวานท่านผู้ชม เมื่อนี้ก็เลยสิมายามถึงตัวครับผม หนองนาข้าวเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับผมหากินอมแม่แอมยึดแถวนี้ครับผมพอได้แล้วแรงแล้วง่าย เพราะว่าเขาก็แล้วแล้วขึ้นยุ่งขึ้นช้างแล้วก็หากุ้งหาชิว หาปูหาปลายิงกับเขากับน้ำครับผมตอนเช้า6 โมงกว่า นะครับไป ยาม หอดน้องน้ำก็จะยามใส่ทันทีเนาะครับเนาะ เอาแท้ <laughs> ท่านผู้ชมเอ้ยมันใส่กุ้งตั้งเมื่อวานครับผม โอ้น้ำเย็นตัวนี้ โอ้ มันนี่สิไปเอาไส้ด่างเสียวกันมานี่ โอ้นี่มาเนาะโอ้น้ำเย็น มันบ่เนาะมันนี่เนาะแล้วง่ายบ่เนาะครับ เอาแล้วง่ายโอ้หนาวหนาวหนาว หนาว หนาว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 ดูก่อนมีกุ้งมีซิวหรือเปล่า โอ้ท่านผู้ชมเอ้ย แล้วไปเห็ดหน้าเด้อมื้อนี้เด้อ บ่แล้วง่ายดอกผู้ขะ ตาย หากินบ่ถือข้างยางบ่ถือฟ้องนะท่านเอ้ย ตายบ่มีกุ้งเลย ท่านผู้ชมเอ้ยมื้อนี้ย่านบ่หมานอยู่ครับ หนองสะ หน้าข้าว หนาวก็หนาวอ่ะที่นี่ ย่านบ่หมานอยู่ดอกเด้อ หลังแรกก็บ่คือล่ะ หนาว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  อ่อนอยู่พี่รถเถอะ ดึงมาเลย ลงมาเลยหนาว เอามันก็ได้มีแนวเดี๋ยวง่ายบ่มันนี่ เลำเขียวบ่ได้ตัวนี่ลำตานี่เนาะ คือบ่คือบ่คือบ่คือ แหมกัน เอาไป แดดออกก่อนท่านผู้ชมจะมาเลิกเอาไหม หนาวเนี่ยมื้อเช้า เนี่ยมื้อเช้าเนี่ยหนาว ต้องคอยมาจัดการไหม ย่านสู่ลำเสียวบ่ได้เยอะหรอกครับ ย่านบ่คืออยู่มื้อนี้ ยกขึ้นเป็นหูป ปอกแปกปอกแปกไหม เอามาเบิ่งไส้ตะกร้าเบิ่งบัดนี้ คือบ่ท่านผู้ชม โอ้ โอ้ บ่คือหรอกครับ หลังแหลกพันไปใส่ตะกร้าครับผม อ๋อ เอาแล้วง่ายก็เอาแล้วง่ายยอมครับท่านผู้ชม เอาสู้ต่อไปครับ แต่ว่าไส้ผ่าดางเขียวใหญ่นี่บ่ถือหรอกครับท่านผู้ชม เอาโอ้เอา โอ้ท่านผู้ชมหลังนี่คืออยู่ครับผม เอาได้กินอยู่ครับใส่ตะกร้า กินแล้วง่ายย่อนใส่ตะกร้านี่เด้อมื้อนี้เด้อ ใส่ด่างเขียวใหญ่ไม่มีกุ้งไม่มีซิวเท่าไหร่นะครับเอา จวดเด้อครับจวดเด้อเอาคนละคนละคนละนะครับผมครับ เช้าวันนี้ นะครับมาใส่ไส้กลุ่มเนี่ยครับใกล้ๆน้องหน้าเขาครับผม มาเบิ่งว่ามันถือบ่ โอ้บ่เคยคือเลยท่านผู้ชม ได้ไงบ่คือวะเดี๋ยวเบิ่งลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ หาเศร้ากินคำครับ หาซ้ำไว้กินเศร้า ท่านผู้ชม หาเศร้ากินคำ หาซ้ำกินเศร้าครับผม หาใส่แรงใส่ง่ายเอ้า อย่างหน่อยก็จิ เลี้ยวง่ายอยู่ดอกครับ อย่างน้อยก็เลี้ยวง่ายอยู่ดอก เห็นว่าก็ได้ จังไดก็เลี้ยวครับง่าย เอา เลี้ยวแท้ละง่าย เดี๋ยวแท้ๆละง่ายนี่ติ หวมซะแน่ล่ะ โอ้ เอา ตากไว้ก่อน มาดูใส่ตะกร้าบาดนี่เอาโอ้ เมียกันตะกร้านี่พี่น้องถึงว่าตัว ขันน้ำคอนๆนี่ตะกร้านี่แม่นเขาเลยเด้อ เอ้ยขันน้ำรั่วๆนี่แม่นบ่แม่น นี่น้ำมันคอนครับนี่ น้องสาเข่าเนี่ยครับโอ้ของแท้ได้บัดที่นี่ นี่มันจังแมนของแท้ เอ็ดพี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวสิเทให้ชมเดี๋ยวสิไทยให้ชม เดี๋ยวจะหาว่าคุย นี่พูดแล้วจะหาว่าคุยอยากให้เห็นกับตาจังเลย เอาสวดสวดกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำท่านผู้ชมแม่กัน <laughs> โอ้ โอ้ยดีใจหยังดอกนี่ก็ได้ โอ้บ่ดีใจเลยท่านผู้ชมอาญาอยู่เอา กุ้งเต้น <laughs> เช้านี้อาจจะเห็นกุ้งเต้น เอา แล้วง่ายเลยท่านผู้ชม แล้วง่ายแท้แล้วง่ายแล้วง่ายครับผม ตะกร้านี่ ของแท้เลยครับมันนี่ ยกให้เขาเป็นพระเอกเลยครับผม เอาสวดสวดพี่น้องโอ้ยมันโซ่จักหน่อย ตะกร้านี่มันโซ่จักหน่อยเอาหลังนี่มีบ่ละมัน โอ้พี่น้อง น้องสะ นา ข้าวพะนะ น้องสะนาข้าวเอา ลองนี่แหละครับเศร้าแรงก็อยู่นี่ละ เห็นจังไหน หาเศร้ากินคำหาซ้ำกินข้าวเอา สุดยอดสุดยอดโอ้ เอาเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมมาชม เดี๋ยว เก็บไปออกก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวสิให้ชมครับโอ้ นี่ของแท้เลยล้วนๆเลยท่านผู้ชมเลย บ่มีหยังปนเลยวะ เอามาชมเบิ่งบัดที่นี่ฝีมือเช้านี้น้องนานนท์โอ้ เอาเบิ่งผลงานท่านผู้ชมเบิ่งแน่ ล้วนๆเลยเด้อพี่น้องมีแต่แนวเดียวเลย กุ้งเต้นแท้ๆเด้อน่ะนะเอา ว่าจังได โอเคนะบ่ โอเคแม่ใหญ่สอนครับเอากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม